สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูวิธีการเช็คพัสดุจาก Flash Express กันนะคะ โดยวิธีนี้ปุ้ยจะเช็คจาก Google Chrome นะคะ อย่างแรกเลยก่อนที่เพื่อนๆจะเข้าไปเช็คนะคะ เราต้องทราบ เลขพัสดุของเราก่อนนะคะ ให้เพื่อนๆเข้ามาที่ Google Chrome คลิกเข้าไปเลยค่ะ เมื่อเข้ามาหน้าแรกให้เรามาพิมพ์ตรงช่องค้นหาเป็น Flash Express นะคะ ตรงนี้ ระบบเขาก็จะขึ้นมาให้เราเลือกตรงนี้นะคะ ที่เป็นเว็บไซต์ของเขาตรงนี้ค่ะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ ในส่วนหน้านี้เราจะเห็นตรงนี้ติดตามพัสดุให้เรามาใส่เลขพัสดุตรงนี้นะคะ ซึ่งเลขพัสดุของเขาค่ะ จะมีทั้งไทยแล้วก็อังกฤษนะคะ สามารถพิมพ์ได้ทั้งตัวเล็กตัวใหญ่เลยค่ะ เมื่อเพื่อนๆใส่หมายเลข พัสดุครบแล้วให้เรามาเลือกที่ช่องค้นหานะคะ ตรงนี้ ระบบผลการค้นหาเลขพัสดุก็จะขึ้นมาใช่ไหมคะ ตรงนี้ ระบบจะบอกจากจังหวัดไหนไปจังหวัดไหนใช่ไหมคะ แล้วก็เพื่อนๆเลื่อนลงมาตรงนี้ได้ ระบบเขาก็จะเรียงวันให้เราจากด้านล่างนะคะ ขึ้นไปด้านบน คือวันล่าสุดนะคะ ตรงนี้ ตามการเคลื่อนไหวของการส่งโดยบริษัทของเขาอะค่ะ ถ้ามีการเซ็นรับแล้วตรงนี้ ระบบก็จะบอกว่านำส่งเรียบร้อยแล้ว เซ็นรับโดยใครใช่ไหมคะแล้วเราจะเห็นตรงนี้ใบรับรองการเซ็นรับตรงนี้ค่ะ เราคลิกเข้าไปดูได้ ตรงนี้ก็จะเป็นลายเซ็นรับรองของ ผู้ที่รับสินค้าไปค่ะ ตรงนี้ เท่านี้ค่ะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะ เช็คพัสดุการนำส่งของบริษัท Flash Express แล้วก็ติดตามพัสดุดังกล่าวได้ค่ะ เพื่อนๆก็ลองนำไปใช้ดูนะคะสำหรับใครที่ต้องการติดตามพัสดุของ Flash Express นะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้า เกี่ยวกับมือถือแล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ